ถ้าคุณเป็นคนชอบดูสายท่องเที่ยว สายฮาสายเสนอความตลกแต่มุกไม่ฮาพาคนงง ผมแนะนำช่องผมเลยหนึ่งตู่พาตะลุย ถึงจะเป็นช่องน้องใหม่ แต่รับประกันความสนุกความเป็นธรรมชาติจากพวกผม แล้วเรามาเจอกัน อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วย ขอบใจมากๆครับเพื่อน
อ่านี่นะครับเพื่อนๆเราลองมาให้อาหารม้ากันนะครับเอาครับ โอ้ย อันนี้คือปล่อยหมดเลยป่ะครับ
เดี๋ยว
โฟมดโอ้โหอันนี้โฟมดครับอ่าอันนี้โฟอันนี้มดนะครับ
ไปพูดไม่ดีพี่เขาก็ตบ
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอันนี้อันนี้อันนี้หน้าแดงนี่คือ
เอาปัดแก้มค่ะ
อ๋อ
ปัดแก้มค่ะ
นึกว่าร้อนตอนแรก
<laughs> พอพี่มาหนูร้อนเลยเนี่ย
อันนี้อันนี้ร้านอาหารสไตล์
ใช่ค่ะสไตล์ไทยอิตาเลียน
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่เวโรนาทับลาน ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวสไตล์อิตาลีก็คือชื่อเวโรนาก็ชื่อเป็นชื่อเมืองหนึ่งของอิตาลีนั่นแหละ จะอยู่ติดชายเขาใหญ่เลย ตรงฝั่งตรงข้ามผมก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติทับลาน คือคือโอ้โหโอโซนดี ติดหนึ่งในเจ็ดของโลกอ่ะ
อ่านี่นะครับอันนี้ก็คือแผนที่เดอะเวโรน่าทับลานนะครับโอ้โหผมอยากจะบอกว่าที่ท่องเที่ยวเยอะมากครับโอ้โหเยอะมากๆเลยอันนี้คือจุดสตาร์ทนะครับที่เราซื้อตั๋วตรงนี้แล้วเราก็จะรอรถบัสตรงนี้ เป็นรถแบบพาเราอ้อมเข้าไปนะครับไปเที่ยวตามแต่ละจุด โหเยอะมากครับอ่าเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไป ดูนะครับว่ามันจะสวยสักแค่ไหนเชียว เอาครับเพื่อนๆหลังจากที่เราซื้อตั๋วเรียบร้อยนะครับค่าค่าบริการการเข้าเดอะเวโรน่าทับลานก็คนละห้าสิบบาท อ่าหลังจากเราเอ่อซื้อตั๋วเสร็จใช่ไหมครับเขาก็จะมีรถมาบริการรับส่งนักท่องเที่ยวลงจุดต่างๆให้เราถ่ายรูปแล้วก็ชมบรรยากาศทัศนียภาพเดอะเวโรน่าแต่ละจุดเอาจุดละสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับจะลงหรือไม่ลงก็ได้ พี่พี่คนหน้าครับ เจเน็ตค่ะเจเน็ตครับพี่เจเน็ตวานให้โชเฟอร์เหยียบสักร้อยหกได้ไหมครับ โอ้โหผมอยากจะบอกว่า เราเป็นหนุ่มสองคนนะครับที่อยู่บนรถไอ้สามคน
ท่ามกลางสาวสวย
ท่ามกลางสาวสวย
สาวสวยอ่ะ
โอ้สี่คนหลังนี่น่าจะเป็นกิลลี่เบอร์รี่ป่ะครับ โอ้ใช่เลยครับใช่นี่นี่ พี่สองคนนี้อะไรเนี่ยกูไม่ค่อยรู้ กูไม่ค่อยรู้เรื่องผู้หญิง
ดีนะพูดดี
เออ โฟมดโอ้โหอันนี้โฟมดครับอ่าอันนี้โฟอันนี้มดนะครับ
ไปพูดไม่ดีพี่เขาก็ตบ
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะโอ้อันนี้อันนี้ใครไม่ได้เลยต้องเป็นลิซ่า
โอ้โห
โอ้โห
หุ่นก็ไม่ได้แล้วหนู
อันนี้ลิซ่านะครับ
พี่บอกมึงนี่ปลอมมากเลย
เออดูพี่ๆเขาเหมือนเขาเอามึงมาทิ้งกับกูแล้วเขาก็ไปกันเนี่ย
นี่นะนี่นะ
โอเคครับ
สวัสดีนะคะ ไปอยู่นั่นน่ะไปหาเพื่อนได้อยู่ในกรงอะค่ะ
โอเคครับโอเคครับบ๊ายบายครับ
ครับเพื่อนในโซนนี้ก็จะเป็นโซนคาวบอยนะครับ สา cowboy cowgirl ก็จะมีม้ามีมีหมาตัวใหญ่ด้วย
โอ้แต่หมาไม่เอาหมาไม่กล้าไปกลัวแม่งหลุดว่ะ
ไปดูกัน
คำเตือนระวังม้ากัด อ่านี่นะครับ นี่คำเตือนคือม้านะครับเอาแค่นี้พอเพื่อนกลัวว่ะ
ไม่ใช่หมานะม้าม้าก็กัดได้นะ
อ่า
ไม่ใช่ระวังแค่หมา
โอเค
ทรงเขาดีมากเลยแบบม้าเขาดูแลดีอ่ะเออมาเลี้ยงดี
เออม้าเลี้ยงอะเนาะเออม้าเลี้ยง
ไอ้ที่เราดูดใช่พันธุ์นี้ไหม
อันอันนั้นอันนั้นไม้ นะครับตอนนี้เราจะมาให้อาหารม้ากันนะครับอันนี้อันนี้วิธีการผมต้องทำยังไงบ้างครับพี่ ยื่นได้เลยเหรอ
อันนี้หญ้าอะไรครับเขาเรียกหญ้าอะไร
อ๋อให้ทีละใบเหรอ
หญ้าเนเปียนะ
อันนี้คือหญ้าเนเปียนะครับอ่านี่นะครับเพื่อนๆเราลองมาให้อาหารม้ากันนะครับเอาครับ
ลองนี้ลองนี้
โอ้โห อันนี้คือปล่อยหมดเลยป่ะครับอ๋อปล่อยหมดเลยแล้วเขาก็จะกินเอง ตูมาให้ อ่านี่นะครับ ดูถ่ายรูปดิ เร็ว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 โอ้โหสัตว์ใหญ่เลยนะครับอร่อยไหมเพื่อน อันนี้เขามีชื่อไหมครับ อ๋ออันนี้น้องเวนด้านะครับโอ้โห สุดยอดเลยอันนี้น้องเวนด้าอีกตัวหนึ่งน่าจะหิวแล้วแหละตัวให้เพื่อนอีกอันนี้ อันนี้น้องอะไรครับพี่ โอ้ฟ้าใหม่หยิบมาดิหยิบมาดิ
สกูบี้ดู
สกูปี้ดูสกูปี้ดูที่อยู่ในการ์ตูนน่ะ
ในการ์ตูน ชื่อ
อ่ะ
ชื่อ อะไรนะ เกตเดน
อ่าเกดเดนเอาไปดูเร็ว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 
พันเกตเดน
โหตัวใหญ่ไม่กัดใช่ไหมครับไม่กัดนะครับสักพักงับมือเขาให้ อ่าโอ
เฮ้ย้
ย ฮัลโหล
เกตเดน
เกดเดนเออ
บาโบ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โหน้ำลาย
ตัวใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆโอ้ย โหอันนี้อันนี้เขาเขาเขาไม่กัดนะครับแต่ผมก็ไม่ไม่อยากให้เขาปล่อย เสียงแบบ
คือเขาอยากออกมาเล่นด้วย เออเขาเห่าอยากออกมาเล่นด้วยไม่กัดไม่กัด
อ๋อ อ๋อโอเคนะครับ
ปกติแล้วนะปกติเขาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวมาถ่าย
อ๋อ
แต่นี่มันเย็นแล้วเขาเตรียมปิดละ
ปิดแล้วไงจะปิดแล้วอ่ะเราไปต่อที่อื่นต่อ
มาแล้ว
โหอันนี้ก็จะเป็นโซนคาวบอยนะครับเพื่อนๆโอ้โหแต่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวแหละเพราะว่ามันมืดแล้วจะหกโมงแล้ว
เออเพื่อนๆแนะนำควรมาให้ไวกว่าผมนะ
อ่า อ่านู่นนะครับโซนนู้นก็จะเป็นม้าแคะเดี๋ยวเราไปดูม้าแคะกัน
ไป
ว่ามันจะแคะตามม้าหรือเปล่า
ไม่รู้ฝังอะไรไม่รู้นะ
อ่า
อ่า
โหตัว
ชอบแคะ
โซนนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเอ่อสำหรับเพื่อนๆให้มาขี่ม้าได้
โอ้ซูซู เหรอ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นลานที่เอาไว้แบบว่าขี่ม้าจริงๆเลย โซน
นี่ครับกำลังแคะกันอยู่เลยครับม้า
โอ้โห เอาตรงๆนะ
เออ
มันงงอ่ะ
งง
มึงดูดิ คือแบบอะไรของพวกมึงอ่ะ คือกูอยู่กันดีๆ
เออ
คือมึงเข้ามาปั๊บเมื่อกี้เห็นปะติดสตาร์ทไปประมาณพักหนึ่งคือแบบ
อืม
ตกลงมึงมากันทำไม
สายตาน้องเขาโคตรโลกโลกโลกเลยนะ
เออโลกเลยอ่ะ
อืม หมานั่นหมานั่นหมา
อ๋อหมาหมาหมาเอ้ยถ้าหมานี่เขาต้องเรียกยังไงวะ
ไม่ใช่ม้า หึ ม้าเหรอแอะแอะแอะไหม
เออ แอะแอะ
ลองเรียกนะ
แอะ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  แอะแอะไม่ใช่ สามคนเลยนะนั่งนั่งไปด้วยกัน
โอ้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวรถน้ำมันจะหมดแล้ว
ฮะ เฮ้ยโอ้โห
น้ำมันจะหมดอันนี้เติมอะไรอะพี่
อันนี้แก๊สโซฮอล์ป่ะพี่
อ๋ออันนี้บี
อันนี้เติม
สิบ ครับผม
โอ้บี
บี สิบ
B B สิบ บี สิบ ครับ
บีสิบฮะ
บีสิบนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจ
บี สิบครับ
อ๋อ
ตัวนี้นะอันนี้วิ่งวิ่งไวไหมพี่
ตัวนี้
โอ้โหสองร้อยครับ
สอง
สองร้อย
สองร้อยบวกครับสองร้อยบวก
ร้อย อื
บวกด้วย
มสองร้อยบวกไป
บวกไหมบวกบวกพี่เขาหน่อยไหม
เดี๋ยวผมทำงาน
กูกูว่าไปก่อนเดี๋ยวพี่เขาบวกกู เอานะครับเราไปต่อกันไปแล้ว บี ยี่สิบ นะครับโอ้โห
บียี่สิบ ความเร็วไม่เห็นฝุ่นเลยบอกตรงๆอืม
ความเร็วนี่คือไม่เห็นฝุ่นนะครับเพราะมันไม่มีฝุ่น
ครับสองข้างทางนี้ สอง ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะ
เอาตรงๆเลยเอาแบบไม่ต้องเฟกเลยบอกท่านผู้ชมหน่อยเพื่อนๆหน่อยคืออะไร
เห็นมันสวย ไม่รู้เหมือนกันว่าดอกอะไรเฮ้ยแต่สวยนะ
อ่า
สวยเหมาะมากกับสาวๆนะชอบถ่ายรูป
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะพี่
อันนี้น่าจะเป็น
ดอกหูกวางครับพี่
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าว่ามันคือดอกอะไร
ไม่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะครับเพื่อนๆก็สามารถแวะมาเขาเรียกอะไรล่ะ มาสวีทได้
งาสวีทอู้บรรยากาศดีมาก
เดี๋ยวถามนะ อันนี้อันนี้อันนี้หน้าแดงนี่คือ
ค่ะ เอาปัดแก้มค่ะปัดแก้มปัดแก้มค่ะอืม <laughs> พอพี่มาหนูร้อนเลยเนี่ยเออ
อ๋อ นึกว่าร้อนตอนแรก <laughs> อันนี้อันนี้ร้านอาหารสไตล์อะไรครับ
ใช่ค่ะสไตล์ไทยอิตาเลียนค่ะ
อิตาเลียนเนาะ
ค่ะ
เมน signature ที่นี่เลยครับถ้านักท่องเที่ยวมาแล้วแบบพลาดไม่ได้เลย
ต้องโดนต้องกินเลยต้อง
อ๋อพลาด
ต้องต้อง
ต้องโดน
สั่ง
แบบต้องสั่งเลย
ต้องกินจะมีพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยอืมพิซซ่าแกงเขียวหวานอะไรเงี้ย
อ๋อพิซซ่า
อุ้ยพิซซ่าอย่างเงี้ยว่ะ
แต่ ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำเพราะว่าหลังจากโควิดมาเรายังเลือกอาหารที่แบบ soft ลงมาก่อนใช่ค่ะเออก็เป็นอาหารจานเดียวพวกสเต็กพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
soft ๆลงก่อนนะครับ อื มแล้วเมนูน้ำล่ะครับ
เมนูน้ำก็จะมีเอ่อเสาวรสค่ะน้ำเสาวรสน้ำผึ้งอย่างเงี้ยค่ะ
เสาวรส รู้จักไหมเสาวรส
เสาวรส
คล้ายๆสมสมรส
รู้รู้จักแต่สาวสาวบนรถเมื่อกี้
เคยกินไหมคะ เออเสา
แล้วที่นี่เขาเปิดตั้งแต่กี่โมงกี่โมงร้าน
เจ็ดโมงค่ะเจ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
โอ้แบบลากยาวได้เลย
ใช่ค่ะ
อืมโอ้โห
เพราะที่นี่มีโซนโซนโรงแรมด้วยใช่ไหมพี่
วัน ใช่ค่ะนี่ค่ะโซนโรงแรมอะไรเงี้ยค่ะแล้ววันนี้เราจะมีกรุ๊ปลง กรุ๊ปทัวร์ลง
อ๋อทัวร์ลงนะครับ
ใช
ก็เลยก็เลยเคลียร์ไม่ให้
่ กรุ๊ปกรุ๊ปทัวร์ลงจะทานอยู่บนฮอค่ะเวโรนาฮอเราจะเป็นหอประชุมใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ อื
วันนี้แล้วก็ตรงนี้เราก็จะรับเป็น
ม
à la carte ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
อาคาร์คือคือยังไงพี่ช่วยช่วยช่วยกัน
คือลูกค้า เอฟ ไอ ที ที่ walk in เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคะ
โหหนักหนักเลยครับพี่เมื่อกี้ยังงงคา
อ่ะ
อาราคาร์
คาคาร์ดอยู่เลยแล้วพี่บอกเอฟ
ไปเอฟ ไอ ที
ไอ ที เอฟ ไอ ที เมื่อกี้
เอฟไอ ที ก็เหมือนพี่เข้ามาเที่ยวอย่างเงี้ยนะคะแล้ว
อ๋อ
อ๋อก็สามารถเข้ามา
มาพักที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ตกวันเนี้ยใช่ไหมตอนเช้าหมอกจะสวยมากพี่
อ่าอ่า คุณมีหมอกลงด้วย
ใช่พี่มองไปรอบๆอย่างเงี้ยแล้วข้างหลังเงี้ยสวยค่ะ
อื
ไม่ใช่ควันใช่ไหมพี่
หรือไม่ ไม่ไม่ใช่ ลูกค้าทุกคนก็ติดใจมากเวลาเขาตื่นเช้ามาก็เจอหมอกอะไรอย่างเงี้ยพี่สวยจริงๆขนาดหนูอยู่อยู่ที่นี่หนูยังชอบเลย
อ๋อ อ่า
ชอบเลยนะ
ใช่ผมก็เริ่มชอบแล้ว
เออ ใช่
ชอบอะไร
ชอบชอบ
เอาดีๆจะไป
เอาตรงๆนะ
อ่า
เขินเล่นไป
หมอก
ขออนุญาตถามลืมถามพี่ลืมเสียงเสียงไม่ยากชื่อชื่อพี่อะไรนะ
ค่ะ ชื่อพี่ปุ้มค่ะ
พี่ปุ้มนะ
อืมนี่นะครับ
ค่ะ
อ๋อนี่
คนนี้เขาจะรอต้อนรับบริการอยู่
ค่ะ
ได้เลยพี่ปุ้มของเรานี่เอง
โอ้โหน่ารักมากเลย
ค่ะ
ครับต้องขอบคุณพี่ปุ้มมากๆวันนี้
เออ
ค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่สวัสดีคัรับ
บอืม
ค่ะ
ไก่จังหวัดบ้านเรา
วิววิวสวยไหมครับที่นี่
เออเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
สวยมากค่ะ
อืม
สวยไหมสวย
สวยกับวิวนี่คือเราปะครับ
อ่าแหมมุกมุกแหมมุกได้มุกได้
มุกได้นะครับมุกได้แถวนี้คือเที่ยวที่ไหนมาบ้างแล้วครับไปชมอะไรมาบ้างยัง
ไปชมอะไรแกะ
อ๋อ
ก็ไปทานอาหารทานอาหารชื่อร้านอะไรนะคะ
ทานอาหาร ณสิริ
สิริ นาสิริ
ไปทานณ
นะสิริ
อ๋อออร่อยไหมครับ
สิริมา พอทานได้
อ๋อพอจะได้เนาะเราแบบรีวิวกัน
อืม จ้า
อ่าอ่าแล้วก็วิววิว
ตรงๆอ่า
วิว
สวยค่ะ
วิวสวย
สวย
วิวร้านอาหารสวย
นะครับ อ
แล้วปกืติ
อ่า
ม
เคยมาเที่ยวจังหวัดปราจีนกันบ้างไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยนี่จะบอกนะครั้งแรก
โอ้ที่ไปจีน
ครั้งแรก
มาอีกไหมครับ
โอ้ย
ก็มาค่ะ
ก็ถ้ามี
มา
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาส
ตังค์ก็จะมานะ
อ๋อนี่คือประเด็นคือต้องมีตังค์นะครับ
ก็มา
สังเกตได้นะสองท่านนี้เขาจะไม่ค่อยโฟกัสเรื่องเงิน แต่คนนี้คือหลายรอบมากเลยเมื่อกี้ก็ไถเรา
เอ้า ไม่มีเงินจะมาได้ไงต้องมีเงิน
อ๋อคือหลัก
ต้องมีเงิน
เออ
ความจริงเนาะถ้าไม่มีตังค์เราก็ไปไม่ได้
เออใช่มันสำคัญ
อ่าแล้วต้องมีคนพาเที่ยวด้วยเออ
อ่าต้องมีไกด์ด้วยโอ
มีไกด์มีไกด์
เออนะครับเพื่อนๆเราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่เดอะเวโรน่าทับลานเรียบร้อย
อืม
อ่านะครับสำหรับคอนเทนต์นี้ก็สไตล์ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่ามันรีวิวไม่ทันมันปิดละมันหมดเวลาผมมากันไม่ทัน
ผมว่าเรียกว่ารีวิวพาเพื่อนๆมา
เออพาเพื่อนๆมาผ่อนคลายมาเที่ยวแล้วกันที่เดอะเวโรน่าทับลาน
ผ่อนคลายมาเที่ยว เออ ใช่ที่เขามาเที่ยวกันเนี่ยสรุปให้เขาหน่อยว่าเขาจะได้อะไรบ้าง
อ่าสรุปเลยนะถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่เพื่อนมันจะได้วิวสไตล์อิตาเลียน
อ่าเออ อ่า
แล้วก็กึ่งโรมันอ่ะ
ถึงโรมันอ่ะสองละ
ใช่แล้วก็มีโรงแรมที่พักมี
อ่า
ม้ามีสถานท่องเที่ยวปลาโป่งกิจกรรมโอ้เต็มไปหมดเลยครับ
อ่าโอ้ยเรียกว่าครบเนาะ
ครบเลยที่นี่ครบแล้วเลิกไม่ได้ที่นี่ผมแนะนำ
อืม เย้
โอเคสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไป
เดี๋ยวอย่าพึ่งดิ
ไปแล้วพอแล้ว
ลืมติดตามด้วย
อ่ะสำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์
กดติดตามให้ผมหน่อยนะ ครับผม
เป็นกำลังใจให้เราด้วย
อือหือต้องขอบคุณมากๆล่วงหน้าเลยสำหรับคนที่ติดตาม
โอเคครับสวัสดี พอแล้วเมื่อยแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย